สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Channel เดิมนะครับ ชื่อ Channel Engineering Design นะครับ วันนี้ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การสร้างชิ้นงานจากโปรแกรม SolidWorks นะครับ โดยในนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการใช้คำสั่ง Revolve ในการขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเราจะทำยังไง ซึ่งวันนี้แบบของเราก็ หน้าตาจะเป็นขวดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเปิดโปรแกรมมาครับ คลิก Part จากนั้นโอเคครับ เราทำการเปลี่ยนหน่วยนิดนึงให้เป็นมิลลิเมตรกับ second นะครับ จากนั้นเรามาที่ Front Plane นะครับ ขึ้นรูปมา ในขั้นตอนแรกเราต้องสร้างเส้น reference ก่อนครับ โดยไปที่ Center Line จากนั้นสร้างเส้นตรงขึ้นมา ให้ขึ้น relation ที่ เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นเรากด อี เอส ซี เคคำสั่งครับ จากนั้น double click คลิก Infinite ครับ เส้นก็จะได้มาแล้ว อันนี้คือจะเป็นเส้นแกน reference ของเรา จากนั้นเราจะมาทำการสร้างขวดกันเลยครับ ด้วยคำสั่ง line ครับ อ่ะ เราไปที่ line ครับ จากนั้นเราก็ทำการ เขียนลักษณะของขวดมาก่อนครับ ซึ่งขวดหน้าตามันจะลักษณะเป็น มาทรงกระบอก สองพื้นที่หน้าตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก็คือหน้าตาการวาดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนแรกเราใส่เราวาดรูปไปก่อนครับ เราทำการวาดรูปโดย image หรือว่าจินตนาการก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก จากนั้นเรากด อี เอส ซี เพื่อเคลียร์คำสั่ง ขั้นตอนต่อไปในการเขียน สอง ดี นะครับ เราต้องมีการ add เกี่ยวกับ Smart Dimension ครับ โดยตรงนี้นะครับ ผมจะกำหนด เลยขนาดอยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตรครับ แล้วก็ ความสูงของชิ้นงานเนี่ย ผม กำหนดเลยประมาณ หนึ่งพัน มิลนะครับ กด Enter ไป ขีชิ้นงานมันจะค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วก็ระยะจากตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้ ผมกำหนดไปเลยอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ ครับ ประมาณ ลองขยับให้มันสวยหรูดู แล้วก็ตรงนี้ครับ เอียงทำมุมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาครับ ขนาดตรงนี้ ถึงตรงนี้ กำหนดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ครับ ลองขยับจัดทรงจัดอะไรดูครับ ให้มัน ได้ครับ ตรงนี้ เอาเป็น อ่า ไม่ได้แล้ว เพราะว่า เรามีการล็อกสเปคเส้นนี้กับเส้นนี้ไป พอถ้าเราทำแบบเมื่อกี้ครับ มัน มันไม่ได้แล้ว ทาง SolidWorks เขาจะแจ้งฟ้องมาเลยครับว่า ไม่ได้นะ Dimension คือตอนนี้มันถูกขนาดมันถูกฟิกไปหมดแล้ว ถ้าเราก็กด cancel ไปครับ โอเค ขนาดมันก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นนะครับ เราก็ จะได้รูปขวดโดยเป็นขวดที่มีการผ่าครึ่งออกมานะครับ จากนั้นเราไปที่คำสั่งอันนี้ครับ feature แล้วก็ไปที่ Revolve ตรงนี้ครับ คลิก Revolve เขาบอกว่า the sketch are not revolve โอเค เรากดโอเคไปครับ อ่า เห็นไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับ ถ้าเรากด Revolve มามันไม่ขึ้นอะไร เราต้องมากด Axis of Revolution นะครับ ก็คือเราต้องคลิกเส้น reference ให้มัน ที่มันจะหมุนรอบแกนอะไร แล้วก็หมุนคลิกเส้น reference ที่เราสร้างไว้ตอนแรกครับ ปุ๊บ มันก็จะหมุนรอบแกนนี้ให้ ถ้าสมมติว่าเราคลิกตรงนี้ มันก็จะมาหมุนรอบแกนนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราคลิกเส้นนี้ คลิกเส้น reference มันก็จะไม่หมุนรอบเส้น reference ให้ อ่า จากนั้นเรากดติ๊กถูกได้เลยครับ นี่เราก็ได้หน้าตาขวดออกมา แต่ว่าจริงๆแล้วขวดน้ำข้างในมันต้อง ลักษณะกลวงใช่ไหมครับ เรามาที่คำสั่ง Shell ครับ จากนั้นเราคลิกที่ผิวตรงนี้ และตรงนี้ครับ พารามิเตอร์เราก็จะกรอกว่าขวดของเราเนี่ยมีความหนาเท่าไหร่ สมมติผมจะเอาหนาสักสี่มิล กดสี่ครับ แล้วก็ enter ติ๊กถูก โอเค เห็นไหมครับ ขวดเราก็จะมีลักษณะกลวงลงไปประมาณสี่มิลครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้ปุ๊บ เราก็จะต้องมีขวดน้ำมันก็ต้องมีฝาครับ จากนั้นเรามาคลิกที่ผิวตรงนี้ครับ กด ให้โดนผิวนะครับ ไม่ใช่เส้น ผิวตรงนี้ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วมาขึ้นใช้คำสั่งสเก็ตครับ มันจะมีจุด origin ขึ้นมา เรามาคลิกขวาตรงนี้ครับ normal to ให้ปรับมุมมองให้มันมองง่ายขึ้นครับ จากนั้นเรามาใส่ diameter อยู่ที่ขนาดประมาณให้มันใหญ่กว่าตรงนี้ ก็คือตอนแรกตรงนี้เราทำขนาดประมาณ หกสิบ ก็คือรัศมีมัน หกสิบ diameter มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ แสดงว่าฝาขวดมันก็ต้องใหญ่กว่า ผมก็เลยกำหนดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ให้มันใหญ่กว่านิดนึง จากนั้นนะครับเราก็จะมาใช้คำสั่ง feature แล้วก็ extrude ครับ โดย extrude เนี่ยเราก็ใช้ extrude ทั้งสองทางนะครับ โดย extrude ด้านบนแล้วก็ extrude ด้านล่าง ซึ่งด้านบนผมจะกำหนดประมาณ ยี่สิบ จากนั้นก็มาเลือก direction to ตรงนี้ครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ข้างล่างสัก สี่สิบ ครับ โอเค นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาฝาขวดมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าฝาขวดมันจะมีลักษณะ เอ่อ เขาเรียกว่า บริเวณด้านบนของขวดเนี่ย มันจะมีความมน แล้วก็มาทำการ fillet เก็บมุมนิดนึงครับ ให้รูปมันสวยหรูเข้าใหม่ครับ คลิกให้มันโดนที่ผิวที่เส้นนะครับ ให้มันโดนที่เส้น เราก็ลองปรับองศาดูเอาสัก ห้า มิลก็ได้ครับ ลองดู แล้วก็ติ๊กถูก อันนี้ครับ จะได้ลักษณะของฝาออกมา จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการใส่สีครับ อ่ะ อันนี้ผมกด space bar นะครับ ในการปรับมุมมองให้มันมองง่ายขึ้น จากนั้นเราก็ทำการใส่สีครับ Revolve นี่ครับ เราคลิกตรง Revolve นะครับ แล้วเราก็มากด Appearance ครับ แล้วก็ เออ เราจะเลือกเป็น Part หรือ Body หรือว่าแค่ Revolve เราก็คลิกตรง Revolve ก็ได้ครับ ก็จะมาให้เรา จากนั้นตรงนี้ครับ เราก็จะทำการใส่สีตามที่เราชอบเลยครับ ในที่นี้ผมขอเลือก สีนี้แล้วกันครับ ผมชอบสีนี้ <laughs> โอเค จากนั้นทำการติ๊กถูกครับ พอเราได้ตัวขวดแล้วครับ เราอยากทำตัวฝาครับ ทำไง เราก็ คลิกที่ตรงนี้ครับ Boss Extrude หนึ่ง แล้วก็คลิกไป แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ Appearance ครับ แล้วก็เลือก แค่ Extrude พอครับ จากนั้นเราก็จะใส่สีฝาครับ เราก็ลองใส่ดูว่าเราชอบสีอะไร อ่ะ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นสี สีดำแล้วกันครับ ผมอยากให้มันแตกต่างกันนิดนึง โอเค อ่ะ ซึ่งตรงนี้ ทำไมมันถึงไม่สีมันถึงไม่ติดตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยครับ เราเลือกการใส่สีแค่ Boss Extrude หนึ่ง เราจะทำไงให้มันติด Fillet ด้วย เราก็ไปคลิกที่ Fillet ครับ แล้วก็คลิก Appearance หนึ่งที แล้วก็เลือกแค่ Fillet จากนั้นเราก็ใส่สีให้มันเดียวกับฝาครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเค เราก็จะได้ลักษณะมาแล้วครับ กด Ctrl เจ็ด ดู เพื่อ พรีวิวมุมมองครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของขวดแล้วนะครับ ยังไงว่างๆลองทำดูนะครับ ยังไงคลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ